สวัสดีครับทุกท่าน เมื่อเห็นหลังกล้องมองครับ ผมยกมือสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรที่มาพูดมากมายนะครับ วันนี้ผมก็มารายงานตัวให้กับทุกท่านฟังนะครับ วันนี้ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนมากก็ใช้ใจพูดปะนะ <laughs> ครับ ผมก็ชื่อทันจัง นาโมนะครับ นามสกุลปากแปรครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามให้นะครับ 300 กว่าท่าน 318 319 แล้วครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปผมไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็เฮฮาไปตามภาษาของผมนะครับ หยอกคนนู้นที หยอกคนนี้ทีก็ไปให้เขาด่าไปวันๆ ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ขอบคุณครับที่คุณเข้ามาดู ถึงไม่กดไลค์ไม่กดถูกใจให้ก็ไม่เป็นไร ขอให้มียอดดูก็ยังดี อย่างน้อยก็มีกำลังใจที่จะทำต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากเลยครับ ก่อนอื่นทำไมถึงชื่อทันจังนะครับ ผมชื่อเล่นผมชื่อทันนะครับ แต่จังนี่ผมใส่มาทีหลัง ช่วงนั้นซื้อโทรศัพท์มาเปิด Google เปิดอีเมลก็ค่อยใส่ชื่อ มันจะใส่ชื่ออะไร ฮะ ทัน จะใส่ทันเฉยๆ มันก็ยังไงยังไงอยู่ แงะไปเห็นซีรีส์ญี่ปุ่น ทันจัง นาโม เลยใส่จังเข้าไป วันนี้ก็มารับงานครับ มีอะไร ก็ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาติดตาม มากดถูกใจ อะไรครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ คุณอย่าเพิ่งพูดนะครับ <laughs> อันนี้ก็มีเลขาก็ขึ้นรถมาครับ มีอะไร เลขาก็เข้าไปรับฟัน เจอหมอปะ
ไม่แน่ใจหมอบวบหรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ ไม่ ใหญ่ๆ เลย แต่ก็
หมอสุดกาญจนาถเหรอ
ก็หมอบวบนี่แหละ
หมอบวบ
แต่เจอวาริน วารินวิ่งออกมา
ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ช่วงนี้ เพราะปกติก็จะมีงานประจำอยู่ ทำงานประจำอยู่ งานประจำก็ทำฟันนะครับ มีอะไรมากมาย อย่าคิดว่าผมเป็นหมอนะครับ ผมไม่ใช่หมอนะครับ ก็คนมีเคยถาม เขามีคนเคยถามเยอะว่า ทำงานอะไรคะ ทำงานอะไรครับ ผมบอกทำฟันครับ โอ้ เป็นคุณหมอแล้วครับ โอ้ย พูดมาเป็นรู้ตัวเจ้าของแล้ว <laughs> ไม่ดูสภาพผมนะครับ เป็นหมอ ผมบอกผมไม่ใช่หมอครับ ผมเป็นช่างทำฟัน พูดง่ายๆ คือช่างทันตกรรมนะครับ รับจ้างจากทันตแพทย์ จากหมอ เขาหาว่าผมเป็นหมอ โอ้เขาคงคิดใจ โอ้หมอสภาพนี้คงไม่เป็นสภาพนี้ หน้าตายังก็ ยังไงอะ ว่าเนาะ คนไม่หล่อจริงป่ะหล่อป่ะ ผมหล่อไหมครับ ถามเลขาเลขาไม่ตอบ ผมหล่อไหมครับ เงียบสงสัยไม่หล่อครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับ ที่เข้ามาติดตามให้ผม คนที่กดแล้ว คนที่คิดจะกด หรือคนไม่คิดจะกด ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอฝากไว้ในอ้อม ใจ อ้อมแขนกับทุกท่านนะครับ ปกติผมก็พูดไม่เก่งครับ พูดไม่เก่งมาก ส่วนมากจะใช้ใจพูดพนะ โอ้ยคนมองพูดกับใครเนาะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามากดติดตาม จะให้ดีให้เยอะกันนี่ก็ดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ